สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ สาวโซ่แอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 6 7 9 4 2 5 นะคะ แอดมินให้เด่น 5 กับเด่น 6 นะคะ เด่น 5 และเด่น 6 นะคะ เด่น 5 นะคะก็จะมี 50 นะคะ 51 53 59 นะคะตรงนี้ก็อย่าลืม 56 ตามนะคะตามนี้เลยนะคะพี่น้อง ส่วนเด่น 6 นะคะก็จะมี 60 61 62 64 นะคะ 64 64 ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกัน ก็จะมี 54 นะคะ 54 94 83 58 86 12 นะคะ 86 96 เนาะ สำหรับ 3 ตัวนะคะก็จะมี 8 3 5 4 6 8 3 7 0 นะคะ อันนี้แถมนะ 30 นะคะพี่น้อง ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 51 59 64 94 อีกคู่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น 61 นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ถ้าแอดมินนอนแล้วฝันเห็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะรีบบอกตั้งแต่เช้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า